เรื่องใกล้ตัวคุณผู้ชมมากดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจไม่รู้ว่าใช้ชื่อโครงการอะไรก็แล้วแต่คนก็แบบฉันจะได้เมื่อไหร่ฉันจะได้เมื่อไหร่วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณพิชัยเองคุณจุลพันธ์เองออกมาบอกแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนไปจากไทม์ไลน์เลย
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มคนที่อายุคุณผู้ชมครับ60 ปีและลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐคุณรอตรุษจีนได้เลยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยเพราะว่าคุณทักษิณพูดหรือเปล่า
อืม
โครงการมันก็เลยมาแบบตามคุณทักษิณเลยอ้าว
ค่ะ ค่าไฟด้วยนะ
ถูกคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ว่ายังไงคุณผู้ชมครับบอกว่าไม่ได้ฟังที่คุณทักษิณปราศัยที่เชียงรายเลยนะว่าคนอายุ60
เออ
ปีขึ้นไปจะได้วันที่29 มกราคมนี้แต่จากที่ได้รับรายงานมาถือว่าใกล้เคียง
ค่ะ
โดยรัฐบาลจะจ่ายเงินหมื่นเฟส 2เป็นเงินสดนะให้กับกลุ่มคนอายุ60 ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเนี่ยไม่เกิน29 มกราคมนี้อย่างแน่นอนคำถามคือเอาแล้วกลุ่มอื่นทำไงอ่ะ ส่วนเงินหมื่นเฟส 3 จะมีการทดสอบระบบดิจิ t a ลวอลเล็ตให้แล้วเสร็จภายในช่วงเดือนมีนาคมแต่ไม่ใช่ว่ามีนาคุณจะได้นะเขาทดสอบระบบเฉยๆแล้วจะจ่ายตามไทม์ไลน์เดิมก็น่าจะประมาณไตรมาสที่ 2 หรือเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนไปว่ากันเองภายใน3 เดือนนี้นะครับ
ค่ะนี่เรื่องเงินหมื่นนะคะ
ครับ
ค่าไฟล่ะเป็นเรื่องที่คุณทักษิณพูดไว้เหมือนกันตอนไปปราศัยที่เชียงรายใช่ไหมที่บอกว่าจะทุบค่าไฟจากหน่วยละ4บาท18สตางค์ให้เห็นเลข3เลย
ใช่ ครับ
3บาท70สตางค์นายกแพทองธารบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเห็นตัวเลขค่าไฟหน่วยละ3บาท70สตางค์นะคะแต่ว่าทุกอย่างต้องดำเนินการแบบค่อยเป็นค่อยไปชี้เลยว่าเป็นเป้าหมายของรัฐบาลที่ต้องลดต้นทุนให้กับประชาชนอยู่แล้วค่ะ
ครับ
มีการตกลงกันนะคะและการพูดคุยหลายฝ่ายแล้วก็ดูในส่วนที่ไม่จำเป็นค่ะตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกในค่าไฟที่ยังมีการซ้ำซ้อนเกิดขึ้นนะคะอันนี้ต้องคุยกันในทุกๆภาคส่วนเพื่อจะตกลงร่วมกันแล้วก็สามารถลดค่าไฟได้เพราะฉะนั้นอันนี้อาจต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ว่าก็เป็นเป้าหมายของรัฐบาลค่ะเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่อยู่ใน priority top แรกๆของการเปิดปีมาในการคุยอยู่แล้วค่ะจริงๆแล้วในเลขของ 3.7 เนี่ยถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้นะคะแต่ว่าก็ต้องมีการ work กันต่อนิดนึงแต่ว่าแน่นอนว่าจากเลขที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เราต้องค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆก่อนค่ะต้องเอาเรื่องดีๆต้องตั้งให้มันเป็นไปได้นะแล้วมันก็จะค่อยๆค่อยๆเป็นไปได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมถ้าจะสังเกต วันนี้ต้องบอกเลยสมัยก่อนเนี่ยตั้งฉายาว่าพ่อคิดลูกทำตอนนี้พ่อพูดลูกออกมาแก้ให้พ่อ
ค่ะ อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาบอกว่าพลังงานเนี่ยจะลดเหลือประมาณสัก3บาท70 สตางค์หุ้นพลังงานร่วงกันหมดเลยคุณผู้ชมครับเป็นหน้าที่รัฐบาลแล้วกันตามแก้กันไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าทำได้จริงมองแง่มุมนึงโอ้โหเงินจะเหลืออีกเยอะเลยส่วนต่างของค่าไฟที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจได้แล้วก็มุมนึงก็จะไปช่วยลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการด้วย
ครับ ภาษีเราหรือเปล่า
เอาหาจุดที่เหมาะสมแล้วกันนะคะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ